ตอนเช้าเมื่อเช้าทันสอนลูกศิษย์ทันก็จะสัมภาษณ์ลูกศิษย์นะในคลาสว่าแต่ละคนชื่ออะไร เป้าหมายเนี่ยอยากทำอะไร ปัจจุบันทำอะไรอยู่ แล้วเราจะทำยังไงให้เป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยสำเร็จได้ แล้วมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะพูดบอกว่าเป็นพนักงานประจำค่ะ แล้วตอนนี้ก็อยากที่จะทำธุรกิจนวดหน้าเป็นธุรกิจเสริม ก็ขอลองทำไปก่อน ขอค่อยๆฝึกไปก่อนทำบอกว่า no you อย่าคิดอย่างนั้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคิดแบบนั้น ธุรกิจไม่โต มันจะเป็นไปตามความคิดของคุณ ธุรกิจมันจะเติบโตไปตามคำพูดของคุณ เพราะฉะนั้นความคิดกับคำพูดของคุณมันศักดิ์สิทธิ์นะ คุณต้องทำให้ความคิดกับคำพูดมันเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งเมื่อเช้าที่เขาพูดมาปุ๊บทำไปก่อนค่ะ เรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป ทำบอกในยุคนี้เรื่อยๆไม่ได้ ค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้ ถ้าคุณจะทำ คุณต้องตัดสินใจตั้งแต่นาทีแรกเลย ฉันจะต้องรวย ฉันจะต้องสำเร็จจากอาชีพนี้เท่านั้น ธุรกิจนวดหน้าฉันจะต้องรวย ฉันจะต้องสำเร็จ ให้คิดไปแบบนั้น และสมองมันจะคิดตามปากที่เราพูด มันจะคิดตามสิ่งที่เราคิด ว่าเฮ้ยมันจะทำยังไงให้รวย แต่ถ้าเราบอกทำไปเรื่อยๆ มันจะไม่มีแรง active มันจะค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้น key แรกที่ใส่สมองไปปุ๊บ คุณต้องตัดสินใจเลยค่ะ ว่าจะรวยจากอาชีพนี้เท่านั้น จะสำเร็จจากอาชีพนี้เท่านั้น มันจะมีแรงฮึดในการลงมือทำถ้าวันนี้เราไม่ตัดสินใจไปเรื่อยๆ มันก็จะไปเรื่อยๆนะ แล้วคุณอย่าลืมว่าในยุคนี้ โลกตอนนี้เปลี่ยนแปลงขึ้นทุกวัน ฉะนั้นวันนี้โลกมันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เราก็ต้องลงมือทำมันอย่างรวดเร็ว เราช้าไม่ได้